Lift Up in Six สร้างกำลังใจง่ายๆใน 6 นาที พบกับเรื่องราวดีๆ ที่จะยกใจของเราให้เบิกบานขึ้นในทุกๆวัน เจริญพร ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการยกใจง่ายๆ ไม่กี่นาที วันนี้เราจะมาคุยในหัวข้อที่ว่า จะทำอย่างไรให้หัวใจเรามั่นคงขึ้น เป็นธรรมดาของพวกเราทั้งหลายที่อยากจะมีความมั่นคง ไม่อยากจะหวั่นไหวไปกับเรื่องต่างๆ เราไม่ชอบเลยเวลาเราเจอความหวั่นไหว เจอสิ่งที่ทำให้ตัวเรา ต้อง ไหลไป ต้องโคลงเคลงไป ต้องรู้สึกไม่ปลอดภัย เราไม่ชอบเลย แต่อย่าลืมนะ การที่เราหวั่นไหวนั้นเป็นธรรมดา ของใจมนุษย์ที่ยังมีกิเลสอยู่ ที่พูดอย่างนี้ เพราะกำลังจะบอกว่า ไอ้ความมั่นคงที่พวกเราทวินหากันทั้งหลาย หัวใจที่มั่นคงที่พวกเราอยากจะเป็น มันเป็นคนละความหมายกับที่เราเข้าใจ ในชีวิตที่เราต้องเจอเรื่องแย่ๆ เจอเรื่องถูกใจบ้าง เจอเรื่องดีใจเสียใจบ้าง คนที่อยากมีหัวใจที่มั่นคง คงมีภาพในใจว่า เราต้องเข้มแข็ง เราต้องรับได้กับทุกๆเรื่อง อันนั้นมันก็ถูก ถ้าหากเรามั่นคงแล้วจริงๆ แต่จุดที่เราอยู่ไปยังจุดที่เราจะมั่นคงได้เนี่ย หากเราจะฝึกเนี่ย มันต้องเริ่มต้นจาก การยอมรับ ความไม่มั่นคงก่อน การที่เราพยายามกดความอ่อนแอของตัวเองเอาไว้ ไม่ทำให้เรามั่นคงมากขึ้นเลยนะ ยิ่งกด ยิ่งฝืน ยิ่งแสร้งทำเป็นว่าทุกอย่างฉันโอเค กลับยิ่งทำให้ภายในของเรามันเต็มไปด้วยความปวดร้าว เต็มไปด้วยความเจ็บปวด แล้วก็มีแต่เสียงกรีดร้อง ที่อยู่ในใจที่ต้องการการดูแล ยิ่งเกรี้ยวกราด ยิ่งไม่มั่นคง คนที่มั่นคงเขาจะค่อยๆเริ่มจากยอมรับในความไม่มั่นคงของตัวเอง คนที่ฝึกตัวเองให้มั่นคง จะเริ่มต้นจากการยอมรับในความไม่มั่นคงของตัวเอง เขาสามารถยอมรับทั้งหมดของตัวเองได้ ทั้งด้านที่ดี ด้านที่สดใส ด้านที่มีพลัง และด้านที่ตัวเองอ่อนแอ การที่เรายังยอมรับทั้งหมดของตัวเราไม่ได้ มันเหมือนกับลึกๆเรากลัวอะไรอยู่ กลัวดูไม่ดีหรือเปล่า กลัวว่ามันจะทำให้เราอ่อนแอหรือเปล่า เราไม่ได้อ่อนแอหรือเข้มแข็งขึ้นหรอก เราแค่ยอมรับความเป็นตัวเอง และเมื่อเรายอมรับทั้งหมดของตัวเอง ยอมรับด้านที่อ่อนแอ ด้านที่ไม่ได้ยอดเยี่ยม นั่นแหละคือคนที่มั่นคง มั่นคงพอจะเจอกับความไม่งดงาม แล้วก็พร้อมจะยิ้มให้กับสิ่งที่เรามีสิ่งที่เราเป็น คนที่ต้องพยายามดูดีพยายามเข้มแข็งต่างหาก ลึกๆภายในใจเปราะบางโหยหาเหงาหงอย แต่คนที่กล้ายอมรับความอ่อนแอ ความไม่สมบูรณ์ คนที่พร้อมยิ้ม พร้อมเผชิญแม้ในวันที่ตัวเองอาจจะไม่ได้มีความสุข พร้อมปลอบใจ พร้อมเข้าใจ ไม่ต้องฝืนเข้มแข็ง คนที่พร้อมจะยอมรับตัวเองทั้งหมดของหัวใจ คนนั้นแหละคือบุคคลที่กำลังฝึกความมั่นคง เมื่อยอมรับตัวเองที่ไม่สมบูรณ์ได้ ถึงจุดหนึ่งเราย่อมยอมรับสถานการณ์ที่ไม่สมบูรณ์ได้เช่นกัน เพราะสถานการณ์จะเป็นอะไร มันทำฉันเจ็บปวด ฉันก็ไม่เห็นเป็นไรเลย ฉันก็โอเคกับตัวเองที่อาจจะเจ็บปวดบ้าง ถึงคราวนั้นแหละสถานการณ์ใดจะเข้ามา มันจะมาเขย่าตัวเราไม่ได้ ใจเราจะเริ่มมั่นคงขึ้น ให้เราเริ่มต้นจากการยอมรับความไม่งดงามของตัวเองก่อนนะ ยอมรับวันเวลาแย่ๆ ยอมรับความอ่อนแอของตัวเอง ยอมรับ แล้วก็ปลอบใจดีกับตัวเอง ขั้นที่1คือยอมรับ ขั้นที่2คือปลอบใจดี แล้วขั้นที่3จึงค่อยๆยิ้มน้อยๆ ค่อยๆเดิน อย่างนั้นแหละเราจะเริ่มมั่นคงขึ้นจากการยอมรับความอ่อนแอ จากการยอมรับจุดที่ไม่มั่นคง เมื่อเรายอมรับยอมดูแลได้ เดี๋ยวใจจะเข้มแข็งเอง เวลาเรามีบาดแผลกระดูกเราหัก เราต้องดาม ต้องรักษา ต้องใจดี ต้องยอมรับว่าเราเป็นแผล แล้วค่อยๆเอาเฝือกมาดาม ค่อยๆประคบประหงมใจดี แล้วจึงค่อยเดินไปอย่างสง่างาม อย่างผู้ที่หายแล้ว ฉันใด ใจของตัวเราจะเข้มแข็งมั่นคงได้ ก็จากการยอมรับ ใจดี เอ็นดู ความไม่มั่นคงภายในใจของตัวเราฉันนั้น วันนี้อยากฝากทุกท่านให้กลับไปใจดี มีพลัง ไม่ต้องรีบมั่นคง แค่ค่อยๆยอมรับในจุดที่เป็น รักตัวเองเท่าที่ทำได้ แล้วเดี๋ยวทุกท่านจะค้นพบว่าเรามั่นคงแล้ว โดยที่เราไม่ได้กลัวจะไม่มั่นคง เมื่อเราเลิกกลัวที่จะไม่มั่นคง เรายอมรับทั้งหมดของมันได้ ความมั่นคงก็บังเกิดขึ้นในใจอย่างอัศจรรย์ วันนี้ก็คงฝากไว้เพียงเท่านี้ ให้ทุกท่านพบความสุขใจสบาย เจริญพร